นักเรียนวันนี้คุณครูจะพาไปเที่ยวไปดูสัตว์กันที่ซาฟารี จากการวาดภาพครั้งที่แล้วก็คือนักเรียนน่ะ เหมือนกับว่าไม่มีแรงบันดาลใจในการทำงาน ครูก็เลยพานักเรียนหาแรงบันดาลใจที่ซาฟารีเราจะไปดูสัตว์กัน โอเค จ้าซาฟารี สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมด้านในของซาฟารี วิ่งเร็วที่สุด แต่ส่วนอูฐนี่มันอยู่ตรงนี้
What is mean in English?
ไรโน โอ้โห มีความสุขจัง ถ่ายถ่ายถ่าย และนี่ก็คือสัตว์ที่มีเขาที่สวยงามที่สุด สิบ อันดับ ชื่อว่าแบ็คบัคค่ะ กวางป่าแคมบาเดีย ก็เขาสวยเหมือนกันค่ะ
Mean.
ขึ้นมาดูด้วยกันแล้วมา โอ้ดูดินี่ดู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 นกดูนกดูนก อ้าวไปโชเฟอร์ เสือเบงกอลเขาเขียนป้ายอยู่ โอ้โห อันนี้เราใกล้ชิดมากๆเลยนะ
เอาเอาชิดกว่านี้ดิ
ถ้าชิดกว่านี้ต้องเดินลงไปจากรถอะ แต่ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นกลับมา นี่คือหมีแคนาดาค่ะ เดี๋ยวดูซิตัวนี้จะไปทางไหน นี่คือผู้ดูแลนะ เป็นคุณยายนกที่คอยดูแลหมี
กาดกาด
กะ ถ้ามีแมลงมาวุ่นวายจะโดน นี่คือโฉมหน้าที่แท้จริงของวัวกะเท จบทริปแล้วสนุกมากๆเลยค่ะ ดูผลงานในวันนี้กันนะคะ วันนี้เราจะวาดภาพหัวข้อ สัตว์โลกน่ารัก วาดด้วยปากกาเส้นสีดำค่ะ ก่อนอื่นเลย กระดาษร้อยปอนด์ล้างมือก่อนด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ ฆ่าเชื้อโรค หยิบดินสอขึ้นมา แล้ววาดภาพที่เราต้องการ ตามที่เราคิดค่ะ ต่อมาขั้นที่หนึ่ง ร่างภาพด้วยดินสอ วันนี้คุณครูจะวาดนกหัวขวานค่ะ เมื่อวาดภาพเสร็จแล้ว เอาปากกาเมจิกสีดำ คุณครูเอาปากกา marker หัวใหญ่หน่อยนะคะ มาตัดเส้นรอบนอก เพื่อจะให้ดูมีความแตกต่าง และสร้างขึ้นมาเป็นจุดเด่น เมื่อวาดเสร็จแล้วมาต่อด้วยปากกาเส้นเล็ก อันนี้คุณครูใช้ปากกาปิกมา เบอร์ ศูนย์จุดสาม แต่ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ นักเรียนมีเบอร์อะไรก็ใช้ได้หมดเลย เสร็จแล้วใส่รายละเอียด วาดทั้งเส้นตรงเส้นโค้ง ทุกเส้นเลยให้มีความแตกต่างกัน และนี่ก็คือผลงานชิ้นสำคัญของวันนี้ การวาดภาพสัตว์ที่เราชอบโดยการใช้เส้นสีดำหนึ่งสี แล้วก็ทำโดยใช้เส้นต่างๆ เส้นอิสระ เส้นโค้ง เส้นตรง และทำให้เกิดภาพ แล นำมาส่งคุณครูนะคะ บ๊ายบาย
และขอขอบคุณ ซาฟารีเวิลด์ ที่ให้คุณครูเข้าไปชมในครั้งนี้ค่ะ